สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตั๊กเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราก็จะยังเรียนอยู่ในเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อาทิตย์นี้เราจะเรียนออนไลน์เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะคะ ที่สอนออนไลน์นะคะ และวันที่หนึ่งนะคะ เราจะเปิดภาคเรียนโดยการสลับการมาเรียนนะคะ ทีละครึ่งห้องนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรือมาเรียนตามปกติ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อหาที่คุณครูได้สอนไปนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกภาษาไทยไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ พร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ต่อกันที่ข้อสี่เลยนะคะ ให้นักเรียนเรียงประโยคต่อไปนี้ให้เป็นข้อความต่อเนื่องกัน อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ แม่และพี่ชมเชยฉัน ฉันอยากอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ทำให้ฉันอ่านเก่งขึ้นนะคะ อ่ะ เราจะเรียงประโยคใหม่ได้ว่า ฉันอยากอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ ทำให้ฉันอ่านเก่งมากขึ้น แม่และพี่ชมเชยฉัน นักเรียนเห็นเขาบอกว่าฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆไหมคะ การอ่านหนังสือบ่อยๆ นักเรียนก็จะเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่งนะคะ เรียนรู้เรื่องต่างๆนะคะ ด้วยการอ่านนะคะ จะทำให้นักเรียนอ่านได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อด้วย อีกตัวอย่างนะคะ ผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเอง ผมเดินเข้าไปในสวน ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน เห็นลูกนกตกลงมาจากรัง อ่ะ เราจะเรียงใหม่ได้ว่า ผมเดินเข้าไปในสวน เห็นลูกนกตกลงมาจากรัง ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน ผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเองนะคะ การเขียนเรื่องสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ อันนี้คืออยู่ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เราสามารถจะนำคำมาเรียบเรียงประโยคต่างๆได้ และสามารถจะนำประโยคต่างๆมาเรียบเรียงเป็นข้อความเรื่องราวนะคะ หรือเรื่องสั้นๆ บรรยายถึงสิ่งต่างๆได้เช่นเดียวกับสิ่งที่พบเห็นนะคะ หรือว่าได้อ่านได้ฟังมาเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันนะคะ เป็นเรื่องเดียวกันหรือถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดนะคะ ความประทับใจ การเขียนเรื่องสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ คือการเขียนเรื่องราวนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนนะคะ หรือได้พบเห็นมาด้วยตนเอง ดังตัวอย่าง ข้อหนึ่งนะคะ ฉันมีเพื่อนที่โรงเรียนหลายคน เพื่อนๆทำดีต่อฉัน ฉันก็ทำดีกับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนหนึ่งชื่อแก้ว ฉันรักแก้วมาก เพราะเวลาที่ฉันเผลอทำผิด แก้วก็ให้อภัยและคอยแนะนำสิ่งที่ดีสำหรับฉันเสมอนะคะ เพื่อนๆทำดีต่อฉันนะคะอ่ะเมื่อเพื่อนทำดีนะคะ เราก็ควรทำดีต่อเพื่อนใช่ไหมคะ แต่เพราะเพื่อนเราทำผิดนะคะ เราก็คอยชี้แนะนะคะ ให้เพื่อนปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องนะคะข้อที่สอง คนในบ้านของผมช่วยกันทำงาน เพราะไม่มีลูกจ้าง พี่สาวสองคนช่วยคุณแม่กวาดบ้าน ถูบ้าน พับผ้า และงานเบาๆบางอย่าง ผมเป็นลูกคนเล็ก ก็ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ ให้อาหารไก่ ผมตั้งใจทำงานอย่างดีนะคะ ตัวอย่างที่สองในการเขียนเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับประสบการณ์อ่ะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สาม ฉันเห็นน้าสาวของฉันใช้ดินชนิดหนึ่งผสมกาว นวดจนเหนียวผสมสีต่างๆ แล้วปั้นดอกไม้ ผลไม้เล็กๆ เรียกว่าของจิ๋วที่สวยงาม น้าทำไว้แจก บางคนมาขอซื้อ น้าก็ขาย ฉันช่วยนวดแป้งให้น้า แล้วขอแป้งมาหัดปั้นดอกไม้ ผลไม้บ้าง น้าก็สอนให้ฉันปั้นของง่ายๆ ฉันชอบทำและเพลิดเพลินดีนะคะ และเพลิดเพลินดี อ่ะเป็นยังไงบ้างคะในการเล่านะคะประสบการณ์สั้นๆนักเรียนได้พบเจอนะคะเรื่องอะไรนะคะพบเจอด้วยตนเองนะคะหรือว่าได้ฟังเรื่องราวนะคะมานักเรียนก็สามารถเขียนเรียบเรียงนะคะไม่ได้ยาวมากแต่เขียนให้เข้าใจนะคะคนอ่านแล้วสามารถรู้ว่านักเรียนทำอะไรนะคะเรื่องราวเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะแล้วเจอกับคุณครูตั๊กใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ